สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์จาก thaipomadeshop ดอท คอม นะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะนำเข้าจากบรุกลินนะคะ handmade ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือ Iron Society นะคะ ตัวนี้เป็นสูตร firme hold นะคะ คุณคริสเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ เขาได้แนะนำว่าวิธีการใส่ pomade ของเขานะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดก็คือการควักออกมาประมาณหนึ่งนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็ยีที่มือให้ทั่วนะคะ ใส่ลงไปที่ผม ตั้งแต่โคน จนถึงปลาย หวีจัดทรงเสร็จแล้วให้เอาไดร์ร้อนนะคะ เป่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วหวีซ้ำนะคะ จะช่วยเพิ่มความเงางามให้ให้เส้นผมของเรานะคะ เหมือนกับความร้อนมันไปเร่งทำให้ตัว pomade ละลายซึมเข้าเส้นผม แล้วก็เร่งให้มันเงาขึ้นนะคะ เเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่าค่ะ ส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในนะคะ จะเป็นสีครีมขุ่นๆนะคะ ควักออกมามันจะคล้ายๆยาหม่องนะคะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนเหมือนยาหม่อง คำถามที่พบบ่อยอีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็คือสระง่ายไหม ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ได้ถือว่าสระยากนะคะ แต่ก็ไม่ได้สระง่าย เอ๊ะ มันยังไง ก็คือไม่ได้สระครั้งเดียวออกเหมือน layrite หรือโซเวกซิโตนะคะ เอ่อ ถ้าสระแบบปกติ ก็สระประมาณสามรอบภายในวันเดียวนะคะสระประมาณ สองถึงสาม รอบ ก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้อย่างปกตินะคะ แต่ถ้าสระแบบสระเมอเล่คือสระแห้งโดยการเอาแชมพูลงที่ผมก่อน ก่อนที่ผมจะเปียกนะคะ แล้วก็ยีให้ทั่ว จากนั้นสระผมตามปกติสองครั้งก็ออกเกลี้ยงนะคะ เอ่อถ้าโดยส่วนตัวนะคะ ไม่ถือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สระยากนะคะ แล้วก็คำถามที่พบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถามว่า ตัวนี้กับ layrite super hold ตัวไหนอยู่ทรงอยู่นานมากกว่ากันนะคะคำตอบคือตัวนี้นะคะ แต่กลิ่นต่างกันนะคะ คนที่ชอบกิน layrite อาจจะไม่ชอบกินเอ่อ Iron Society ก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเรื่องกลิ่นไม่สามารถบอกทางหน้าจอได้นะคะ ก็อาจจะต้องเข้ามาทดลองที่ร้านหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ และถ้าถามถึงความเงา Iron เงากว่าค่ะ แต่ Iron สระยากกว่า อันนี้เคลียร์นะคะ จบไปนะคะสำหรับ Iron Society และ layrite super hold
Uh, what's his problem?
เอาละค่ะไหนๆก็วันนี้ก็ตั้งโต๊ะนะคะรีวิวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะเราจะมาตอบอีก หนึ่งคำถามหรือหลายคำถามดีเพราะมันเป็นสามผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ layrite นะคะทีเดียวเลยสามตัวเพราะมีคำถามถามกันเข้ามานะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไร นั่นคือสามตัวนี้นะคะ เอ่อ layrite super hold layrite super shine และ layrite ตัว original นะคะตัวธรรมดาเรามาเริ่มกันที่ไอตัวเล็กนี้ก่อน layrite ตัวสีเหลืองนี้นะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นสีส้ม ใสๆคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผมเส้นบางจริงๆนะคะเส้นเล็กจริงๆ ผมใช้อะไรก็หวีไปอย่างเงี้ยนะคะเหมือนผมฝรั่งนะคะแต่ไม่แนะนำสำหรับคนไทยที่ไม่ได้ไม่ได้ผมบางจริงๆอะค่ะส่วนใหญ่ ถ้าเอาจริงๆเลยคือตัวนี้ไม่เหมาะกับผมคนไทยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ layrite super shine นะคะ ส่วน layrite super shine นะคะเนื้อผลิตภัณฑ์สีเหมือนไข่ไก่นะคะ ตัวนี้ชื่ออยู่บอกอยู่แล้วนะคะว่า super shine ตัวนี้จะเงา กว่าทุกตัวในบรรดาสามตัวของ layrite นะคะ layrite super shine นะคะกลิ่นจะ เหมือนกลิ่นส้มนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง layrite super hold นะคะ กลิ่นจะออกเป็นคาราเมลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวกัน เรียงจากลำดับความเหนียวนะคะ layrite super hold เหนียวสุด layrite super shine รองลงมาและ layrite pomade ตัว original เหนียวน้อยที่สุดนะคะ เรียงจากความเงานะคะ layrite super shine เงาสุด layrite original มาเป็นอันดับสอง และ layrite super hold ไม่เงานะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะที่เราจะตอบกันวันนี้ก็คือ ถามว่าพี่คะ Iron Society กับ layrite ตัวไหน เหนียวกว่า ตัวไหนเงากว่ากันคะ เนื่องจาก layrite เรามีสองตัวนะคะเราจะเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะโดยการเอา Iron Society วางตรงกลางนะคะ Iron Society เงากว่า ช้าๆนะคะ Iron Society เงากว่า layrite super hold แต่เงาน้อยกว่า layrite super shine ส่วนความความเหนียวนะคะ ความอยู่ทนอยู่นานนะคะ Iron Society เหนียวกว่า Layrite Super Hold ดังนั้นก็จะเหนียวกว่า Layrite Super Shine ด้วย ตกลงเคลียร์นะคะสำหรับ ผลิตภัณฑ์จากสองค่าย สี่รุ่นที่เราได้มารีวิวกันวันนี้ ยังไงถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรนะคะ ก็ส่งอีเมลกันเข้ามา WhatsApp หรือ ไลน์ กันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าสำหรับน้องๆนะคะที่เริ่มสนใจจะใช้ Pomade นะคะบางผลิตภัณฑ์เราได้รีวิวไปแล้วนะคะ โพสต์ไปแล้วในหน้า Facebook ยังไงลองศึกษาหาข้อมูลก่อนถามนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะบางทีคำถามเดียวกันตอบวันละสิบกว่ารอบก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะคะจะเริ่มอะไรจะใช้อะไรลองศึกษาก่อนนะคะ ถ้าไม่ไหวไม่ได้จริงๆหาข้อมูลไม่ได้ ก็ส่งคำถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ thaipomadeshop ดอท คอม วันนี้สวัสดีค่ะ